สวัสดีจ้า มากันอีกแล้ว วันนี้ ป้าจะพาถัก ช้าง จิ๋ว pattern เดิม จิ๋วจิ๋ว แต่เป็นช้าง ไหมที่ป้าใช้ก็เป็น cotton นม เข็มที่ป้าใช้ เป็น cover เบอร์ 2.5 มิลลิเมตร ไหนอะ วันนี้ถักช้าง เราไปเริ่มกันเลย เหมือนเดิม 6x ในวงกลม 1 2 3 4 5 6 ดึงให้แน่น ไปต่อแถวที่2 6V V ก็คือถัก 2x ในลักเดียวกัน ถัก จนจบแถว เริ่มแถวที่3โซ่1แล้วก็ 1x 1v ถัก 1x 1v จนจบแถว ต่อกันด้วยแถวที่4ถัก x รอบแถว ทั้งหมด 18x 1 2 3 4 5 โอเค ถักไปเลย แถวที่5เราจะถัก 1x 1v ตามด้วย 1x 1x 1v 1x ถักไปจนจบแถว แถวที่6ถัก 11x 11x 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 จากนั้นเราจะถัก 3x ในลักเดียวกัน 1 2 ใส่เข้าไปอีกอันหนึ่ง 3 อย่างเงี้ย 3x เราทำอีกครั้งหนึ่ง 1 2 3มันก็ตรงนี้มันก็จะได้6หลัก จากนั้นก็ 11x จนจบแถว จบแถว แถวที่7เราจะถัก 8x 3 4 5 6 7 8แล้วจากนั้นเราจะใส่ป๊อปคอร์นคือถัก 4F ในลักเดียวกัน แต่ยังไม่รวบนะ 2 3 4มันก็จะมี1 2 3 4 5มี5ห่วง แล้วก็ดึง หลอด จากนั้นทัก 3x 1 2 3ตรงนี้เราจะข้ามไป4ลัก 1 2 3 4แล้วเราจะ ทัก x ในลักสุดท้าย หลักที่5มาดู ตรงนี้มันจะมีช่อง เอาไว้ทักงวง ช้าง ทักอีก 3x 1 1แล้วนะ 2 3แล้วจากนั้นก็ทักป๊อปคอร์น 1 2 3 4แล้วทักต่อไปด้วย 8x 1 8x มันก็จะจบแถวพอดี ต่อด้วยแถวที่8กับแถวที่9คือทัก x รอบ และไอ้ตรงที่มัน แหว่งไปนี่เราจะมาทักที่หลังทักงวงใส่ที่หลัง เพราะฉะนั้นทัก8กับ9 2แถว 24x รอบแถว2แถว ที่10ก็จะทัก 8x 1 2 3 4 ห้า หก เจ็ด แปด จากนั้นก็จะใส่ป๊อปคอร์น หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็จะมี ห้าห่วงแล้วก็รวบ ถักต่อด้วยหก หก X หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ใส่ป๊อปคอร์น หนึ่ง สอง สาม แล้วก็รวบ แล้วถัก X จนจบแถว แถวที่ 11 ถัก 1X 1A ถัก 1X 1A ไปจนจบแถว 1X 1A นะ จนจบแถวที่ 12 หนึ่ง 1X แล้วก็ 1A แล้วก็ 1x ทำซ้ำ 1x 1A 1x ทั้งหมด 4 ครั้งจบแถว แถวที่ 13 ถัก 1x 1A ทั้งหมด 4 ครั้ง 1A 1x 1A โอเค เสร็จ ตัดไหม ยัดใย จากนั้นเราจะถักงวง งวงมันให้วางแบบนี้ ให้ทำแบบนี้ก่อน แล้วจากนั้น ตรงนี้มันยังเหลือสีหลักนะ เริ่มจากหลักแรก 1x หลักที่สอง V หลักที่สาม V หลักที่4 X แล้วก็จะมีทั้งหมด6หลัก 1 2 3 4 5 6แล้วก็วนมา ไม่ต้องซีทักวนไปเลย6 6x ทำทั้งหมด5แถว 1แล้วนะแถวที่2ถึงแถวที่5 6x 3 ถักต่อไปเลยถึงแถวที่5 5แถวแล้ว2 4 5ก็ตัดไหม เก็บที่ได้ 1จะนับทำไม แล้วก็ถักหาง นับจาก1 2 3ตรงกระดูกหลัง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นั่นใหม่อย่างนี้แล้วใช่ปะแล้วก็ ตัดนี่เลย อย่าเพิ่งดึงออกนะตัดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย แล้วก็ ทบไป ตัดอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบ คนห่าง เอาไหมที่เหลือเนี่ยร้อย แล้วถ้าเกิดใครมีกาวก็เอากาวแปะหน่อยนึงแล้วก็บีบให้มันติดกัน แล้วก็เขี่ยๆให้มันหน่อย หรือถ้าไม่มีก็ หาได้ เส้นเล็กๆได้เย็บผ้า เอามามัดอย่างเงี้ย พัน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 มัด ก็ได้ เก็บขี้ด้ายเรียบร้อยแล้วก็เรามาถักหางทักหู หูก็ ถัก 6x ในวงกลม แถวที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ดึงให้แน่นแล้วก็ สี่ โซ่หนึ่ง แล้วก็ถัก 6x โอเคเนาะ 5x แล้วก็ 4 ละแถวแรกถัก 6x แถวที่สองถัก 5v ถักสองอัน ก็จะเย็บหู หูก็จะเย็บประมาณแถวที่หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม นี้เลยนะหนึ่ง สอง สามเห็นไหมใส่อย่างนี้เลย เอาข้างนี้ไว้ข้างหน้านะ ขออภัยด้วยเมื่อกี้นี้ป้าลืมกดถ่าย ติดตา ตาป้าใช้ตา อันนี้ป้าใช้ตาแปะสีมิน อันนี้ป้าใช้ตาลูกปัดสีมินเหมือนกัน ความแตกต่างมันก็อันนี้มันก็จะโปนออกมา อันนี้มันก็จะนั่น แต่ว่าอันนี้ก็อยู่นาน อันนี้ก็ไม่รู้จะรุดเมื่อไหร่อย่างเงี้ย แล้วก็ใส่คิ้ว ใส่คิ้วให้มัน ดึงแน่นเกินคิ้วหายเลย ส่วนในตาขาวๆนี่ก็ใช้ไหมสีขาวเย็บครึ่งนึง แล้วก็เอาเข็มทะลุมาข้างนี้ แล้วก็เอามาเย็บข้างนี้ ไปข้างนู้นต่อเงี้ยน่ะ ขอโทษด้วยไม่ได้กดลืมกดถ่าย ส่วนอันนี้ป้าใส่งาให้มันหน่อยนึง <laughs> ไหมสีขาวนั่นแหละ ทำตรงนี้หน่อยนึง อันนี้ไม่ได้ใส่ อันนี้เหมือนผู้หญิง อันนี้เหมือนผู้ชาย โอเค ช้างของเราก็เสร็จแล้ว ง่ายๆ ถักง่าย เสร็จไว ขายดีด้วย ตัวเล็กๆมันจะขายง่ายกว่าตัวโต เพราะว่าตัวโตเราจะแบบตั้งราคาแพง คนอาจจะไม่ค่อยมีตังค์ซื้อ นอกจากคนที่มีทุนทรัพย์จริงๆก็ถึงจะควักซื้ออย่างเงี้ยนะ แต่อันนี้แบบเด็กก็ซื้อได้ ขายหลอกเด็ก <laughs> หลอกทางเด็ก ไม่รู้นะ สำหรับป้าตัวเล็กๆ ถักง่ายขายคล่อง คลิปนี้ก็มีเท่านี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามา กดไลค์กดแชร์ ช่วยเป็นกำลังใจให้ป้า ขอบคุณทุกท่านเลย ขอบคุณจริงๆ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า